สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำทอดมันปลาร้าหมูสับกันครับแอดขอบอกเลยเมนูนี้แซ่บเวอร์เลยครับขั้นตอนแรกเราไปเตรียมเครื่องทอดมันกันเลยครับแอดจะใช้เป็นหมูสับห้าร้อยกรัมพริกแกงเผ็ดสองร้อยกรัมไข่ไก่สามฟอง คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าห้าร้อยกรัม น้ำปลาร้าสามช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะใบมะกรูดซอยตามต้องการได้เลยนะครับคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทอดมันปลาร้าของเราเสร็จแล้วแอดจะหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีนะครับระหว่างรอเราไปทำน้ำจิ้มอาจาดกันต่อเลยครับเรามาตั้งกระทะเคี่ยวน้ำส้มสายชูกันเลยครับแอดจะใช้น้ำส้มสายชูห้าร้อยกรัมนะครับแอดจะใช้ไฟเบาในการเคี่ยวน้ำส้มสายชูนะครับให้เพื่อนๆเคี่ยวน้ำส้มสายชูจนเดือดเพื่อให้กลิ่นฉุนเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูหมดนะครับ เมื่อกลิ่นเปรี้ยวฉุนของน้ำส้มสายชูหมดแล้วแอดจะใส่เป็นน้ำเปล่าเพิ่มห้าร้อยกรัมนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายสามร้อยกรัม เกลือหนึ่งช้อนชา เคี่ยวส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วครับน้ำอาจาดของเราพักน้ำอาจาดทิ้งไว้จนคลายความร้อนเลยนะครับ เมื่อน้ำอาจาดของเราคลายความร้อนแล้วเทใส่ถ้วยกันเลยครับ ตามด้วยหัวหอมแดงซอย แตงกวา พริกจินดาแดงซอย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วครับน้ำอาจาดของเราขั้นตอนต่อไปเราไปตั้งกระทะเตรียมทอดทอดมันของเราเลยครับ เมื่อน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วตักส่วนผสมลงทอดกันเลยครับให้เพื่อนๆตักเป็นชิ้นพอดีคำตามต้องการได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆทอดทอดมันของเรานะครับจนสุกเหลืองกรอบตามต้องการได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับทอดมันปลาร้าหมูสับของเรามีกลิ่นหอมนัวนุ่มอร่อยน่าทานสุดๆเลยครับเพื่อนๆ ตักขึ้นไว้ให้สะเด็ดน้ำมันกันเลยครับ เรามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ มามาหม่ำทอดมันปลาร้าหมูสับของเราด้วยกันครับเพื่อนๆหม่ำกันครับ ราดด้วยน้ำอาจารย์ของเราอร่อยเข้ากันแบบสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆ